I give you all of my love, give you every touch, till the sky turns to stardust. Where you go, I find my home. You're the one my heart beats for. I'm yours.
สวัสดีครับ Autospinn วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ SUZUKI FRONX ครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับเขาเปิดตัวมาทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นนะจะเป็นในรุ่น GL ครับราคา 689,000 บาท สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นในรุ่น GLX ราคา 749,000 บาท และตัวท็อปสุดรุ่น GLX Plus ครับราคา 799,000 บาท และวันนี้ครับเราก็บินจากประเทศไทยมาที่สปป.ลาว ถามว่าบินมาทำไมบินมาขับที่ต่างประเทศเลยนะเราไม่ขับกันที่ประเทศไทย และตอนนี้เนี่ยเราก็ขับออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของสมรรถนะตัวรถกันว่าขับดีไหม แล้วก็ออปชันในรุ่นนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนของสปป.ลาวนะครับ รุ่นที่เราขับในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในรุ่นท็อปสุดเลย ราคา 799,000 บาทครับ ถ้าเราเทียบในเรื่องของเครื่องยนต์จะใช้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเหมือนกันนะครับ แต่ในรุ่นเริ่มต้นเป็นเกียร์แบบ 4 สปีด ไม่ได้มีระบบไฮบริดเข้ามา ส่วนในรุ่นตัวกลางและตัวท็อปเนี่ย อันนี้จะเป็นระบบไฮบริดเข้ามาร่วมทำงานแล้ว เป็นแบบ Mild Hybrid ก็จะช่วยในเรื่องของการออกตัวในเรื่องของการไต่ความเร็ว แล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนั่นเอง แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 101 แรงม้า แรงบิด 135 นิวตันเมตร ถามว่า feeling ในการขับเป็นยังไงนะครับ จังหวะของการขับออกตัวเนี่ยผมพูดก่อนนะว่ามันจะไม่ได้แบบดึงวาร์ปหลังติดเบาะเราสามารถไต่คันเร่งไปได้แบบเรื่อยๆ กด kick down ไปได้แบบเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบเครื่องยนต์ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 รอบ แต่ถ้าเราใช้ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,000 รอบนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราลอยตัวที่เกียร์ 6 ของเขานะ มันก็ใช้รอบเครื่องยนต์ไม่สูง ส่งผลให้ตัวรถของเราเนี่ยมันมีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามาขับแบบทางยาวๆแบบนี้เนี่ยตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปอันนี้จะเห็นถึงความแตกต่างเลยเพราะว่าตัวเริ่มต้นเกียร์ 4 สปีดใช่ไหมเวลาขับที่ความเร็วสูงหน่อยเนี่ยเครื่องมันจะลากรอบมันจะสูง และอาจจะทำให้เวลาขับทางไกลทางยาวเนี่ยมันกินน้ำมันมากกว่าในตัวท็อปนะครับและในทริปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกันด้วยนะครับว่ามันจะกินน้ำมันแค่ไหนสำหรับโหมดการขับขี่นะครับในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเป็นโหมด Eco โหมด Sport ให้คุณเลือกนะแต่จะใช้วิธีการเล่นเกียร์หรือว่าการ kick down หรือว่าการใช้ Paddle Shift นะครับในการเร่งแซงนะเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูตอนนี้ผมอยู่เกียร์ D ใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนมาที่เกียร์ M นะครับเกียร์ M เนี่ยที่หน้าจอมันก็จะขึ้นคำว่า M6 นะตอนนี้เราอยู่เกียร์ 6 นะครับ change ลงมาเป็นเกียร์ 5 ใช้ Paddle Shift change ลงมานะครับ เนี่ยเกียร์ 4 ตอนนี้เกียร์ 4 นะขับลากเกียร์มาครับเปลี่ยนเกียร์ 5 จะมีจังหวะรับรู้ถึงการเปลี่ยนเกียร์นะ ก็มาแบบอารมณ์ความสปอร์ตนิดนึงแหละนะครับจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในเกียร์ M เนี่ยอยากเล่น Paddle Shift หลังพวงมาลัยทำได้ไหมนะครับมันก็ทำได้เหมือนกัน หรือจะใช้วิธีกด kick down ก็ได้นะครับเนี่ยเหยียบคันเร่งลึกไปอีกนิดนึง นะเขาก็จะมีการทดเกียร์ให้คุณมาประมาณสัก1 step นะครับ ใช้ในเรื่องของการเร่งแซงพวกนี้ก็สามารถทำได้แบบทันใจ นะก็ถือว่าตัวรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความอืดมากนะข้างหน้าเป็นรถบรรทุกเนี่ยผมจะลองกดเร่งแซงนะ เนี่ยจังหวะเร่งแซงนะเสียงเครื่องจะเข้ามานิดนึง มาครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยของเขากันบ้างนะครับหลักๆที่เขาจะมีให้ในรุ่นท็อปเลยเนี่ยก็คือระบบ Adaptive Cruise Control ครับซึ่งระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยมีเฉพาะในรุ่นท็อปนะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะไม่ได้เลยนะครับถ้าเป็นตัวกลางหรือว่า GLX เนี่ยจะเป็น Cruise Control อย่างเดียวไม่ใช่แบบ Adaptive นะครับ Adaptive Cruise Control คือในรุ่นท็อปเท่านั้นวิธีการใช้งานเขาจะมีปุ่มตรงนี้ฝั่งขวานะครับให้เราจิ้มไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็ล็อกความเร็วไว้ได้เลย นะครับอย่างตอนนี้ผมจะเลือกความเร็วไว้ที่110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมเลือกไป110นะถามว่าทำไมตอนนี้รถผมมันเบรกเองนี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ รถมันเบรกเองเป็นเพราะว่าเขาตรวจจับรถคันหน้าได้เห็นปะ รถคันหน้าก็ใช้ความเร็วประมาณ70นะครับรถเราก็ใช้ความเร็วตาม เดี๋ยวเราจะลองหลุดรัศมีในการตรวจจับของเขา ตอนนี้ผมเบี่ยงหลบมาแล้วนะ พอเบี่ยงหลบมานะครับจะสังเกตได้ว่ารถเรามันจะเร่งความเร็วไปเอง นี่ มีแอบ kick down ให้นิดนึงด้วยนะ นี่ผมไม่ได้เหยียบเองนะ เขาจะเร่งความเร็วไปเรื่อยๆครับ จนถึง110ที่ผมตั้งเอาไว้เมื่อกี้ เนี่ยถึงประมาณ110ละนะครับเขาก็จะล็อกเอาไว้ เราสามารถเพิ่มเป็น120ก็ได้นะครับก็ใช้สวิตช์ตรงนี้ในการเลือก นะและนอกจากนี้เขายังมีระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนด้วยนะจะใช้ปุ่มนี้ ผมลองใช้นะเขาจะทำการจับเส้นเลนถนนครับสังเกตนะพวงมาลัยจะเลี้ยวให้เองตามโค้ง นี่ผมไม่ได้เลี้ยวนะ เห็นป่ะข้างหน้าเป็นทางโค้งพวงมาลัยเลี้ยวให้เอง นะซึ่งระบบนี้ของเขาเนี่ยเขาจะใช้กล้องที่อยู่ด้านบนกระจกหน้านะในการตรวจจับนะครับแต่เราก็ต้องเอามือประคองพวงมาลัยไปด้วยนะถ้าเราปล่อยมือจากพวงมาลัยนานเกินไปอ่ะมันจะมีเสียงร้องแบบเมื่อกี้อาจจะทำให้ดูใหม่นะ สมมติว่าเราจะออกนอกเลนนะ เนี่ยเขาก็จะประคองตัวรถให้อยู่ในเลน นะครับจะทำการเลี้ยวให้เองด้วย เนี่ยพอจะออกนะเขาก็จะดึงกลับเห็นไหม ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้ววิธีตัดการทำงานของ Adaptive Cruise Control ทำยังไงนะครับก็ใช้วิธีเหยียบเบรก1ครั้งก็ได้เนี่ยอันนี้คือปลดการทำงานไปแล้วนะอันนี้เราก็ต้องควบคุมคันเร่งเองผมว่ามันมีประโยชน์มากนะเวลาที่คุณขับทางไกลทางยาวเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเองนะปล่อยให้รถมันทำงานไปแต่มือของคุณเนี่ยก็ต้องประคองพวงมาลัยนะ Adaptive Cruise Control เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นแค่ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับยังไม่ใช่ Auto Pilot ดังนั้นเนี่ยผู้ขับขี่ต้องเอามือประคองพวงมาลัยแล้วก็เท้าจ่อรอที่เบรกนะครับเพื่อเหตุฉุกเฉินนั่นเองทีนี้เรามาดูระบบช่วงล่างกันบ้างระบบช่วงล่างในรถคันนี้เนี่ยด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam นะในเรื่องของการซับแรงสั่นสะเทือนนะครับถ้าเป็นคลื่นถนนธรรมดาผมว่าเขาก็ซับแรงได้ปกติทั่วไปติด firm ๆนิดนึงเซตมาแบบกลางๆแบบพอดีนะแต่ถ้าเจอทางที่มันเป็นคลื่นสูงๆหน่อยนะครับด้านหลังก็อาจจะมีแบบกระเด้งกระเด้งบ้างนะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นสไตล์ของรถแบบนี้อยู่แล้วสำหรับผมเนี่ยผมก็ถือว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานส่วนในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับผมว่าเขาเก็บเสียงได้ดีที่ความเร็วไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าใช้ความเร็วเกินมากกว่านั้นนะครับจะได้ยินเสียงลมแว่วๆที่หูกระจกมันก็ไม่ได้ถึงกับว่ารำคาญมากเป็นระบบต่างๆที่เขามีมาให้ในคันนี้อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนอะเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะครับและเดี๋ยวเรามาสรุปอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกันว่าได้จริงๆเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อลิตรและตอนนี้เราก็ย้ายมาเป็นผู้โดยสารเบาะแถวหลังแล้วนะครับความรู้สึกตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของความสบายนะความนุ่มเนี่ยผมบอกเลยนะว่าไม่เทียบเท่ากับเบาะตอนหน้าเพราะว่าเบาะด้านหลังเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับบริเวณตัวล้อหลังแล้วก็ชุดระบบช่วงล่างด้านหลังเขาเนี่ยเขาเป็นแบบ torsion beam หรือว่าคานแข็งดังนั้นเนี่ยก็จะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่มากกว่าถ้าเราขับที่ความเร็วต่ำนะครับใช้ความเร็วที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าซับแรงสั่นสะเทือนได้ที่แบบตอบโจทย์การใช้งานอยู่ส่วนตัวฐานเบาะของเขาเนี่ยผมว่าเขาก็ยาวกำลังดีนะผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับศีรษะยังไม่ติดเพดานนะแล้วก็ก้นเนี่ยก็นั่งได้เต็มก้นอยู่เหมือนกันและที่วางเท้าเนี่ยก็ถือว่ามีพื้นที่เยอะพอสมควรเลยตอนนี้เนี่ยพี่ฟี่จากช่องอมรินทร์ทีวีนะครับก็เป็นคนขับเนี่ยเขาถอยเบาะมาเยอะนะแต่เห็นได้ว่าผมยังเหลือพื้นที่วางเท้าเยอะมากๆส่วนด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นพี่นัทจากช่องวงออโต้ car ก็ยังเห็นว่ามีพื้นที่เหลือเยอะพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยคนที่นั่งเบาะด้านหลังนะคุณสามารถนั่งได้จริงอ่ะ3คนคนที่นั่งตรงกลางด้านหลังเนี่ยถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้นะแต่อาจจะต้องนั่งแหวกขานิดนึงเพราะว่าตรงพื้นเนี่ยมันยกสูงขึ้นมาส่วนกระจกหน้าต่างก็ถือว่าเป็นกระจกที่บานใหญ่นั่งแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดอะไรนะเราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้ไม่ได้มีมุมอับเยอะแล้วก็ยังมีที่โหนให้ด้วยที่โหนนี่เขามีให้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยที่วางแขนตรงนี้ตรงผนังประตูเนี่ยเขาใช้เป็นแบบหุ้มหนังด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดินได้เย็บจริงๆเป็นแบบหุ้มหนังแต่ไม่มีที่วางแก้วน้ำนะตรงนี้ตรงกลางไม่มีที่วางแก้วนะครับมาเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลย ตัวเบาะด้านหลังเขาเนี่ยเขาก็สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานแอร์มีมาให้เหมือนกันนี่แอร์ด้านหลังเขามีมาให้นะแล้วก็ยังมาพร้อมกับช่องต่อ USB ให้ 2 ช่องสำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับกระเป๋าหลังเบาะจะมีให้แค่ฝั่งซ้าย โดยรวมของการนั่งโดยสารเบาะหลังนะครับผมถือว่าก็โอเคอยู่นะ สามารถนั่งโดยสารได้จริงนะครับสำหรับการขับผ่านในเส้นทางขรุขระนะครับในทริปนี้ของเราเนี่ยก็มีการขับแบบลุยออฟโรดเบาๆนะครับก็ต้องถือว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากนะถึงแม้จะเป็นแบบ torsion beam นะครับผมว่าเป็นรถที่มีความโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของระบบช่วงล่างเลยทีเดียวครับ มาเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันแบบคร่าวๆครับ เจ้าคันนี้เนี่ยก็มีความโดดเด่นมากๆนะด้านหน้าของเขาเนี่ยผมว่ามาในรูปทรงของความสปอร์ตเลย มีเส้นไฟ daytime running light นะที่อยู่ข้างบน เนี่ยอันนี้เป็นชุด daytime นะครับส่วนชุดไฟหน้าของเขาจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับตกแต่งด้วยชิ้นที่เป็นสีเงินด้านล่างนะครับกล้องมีให้แบบรอบคันเลยหน้าหลังซ้ายขวา อันนี้ก็คือกล้องหน้าของเขา นะครับส่วนกล้องด้านข้างเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกระจกนั่นเอง แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็เป็นกระจังแบบตะแกรงนะครับเพื่อรับอากาศไประบายความร้อนให้กับชุดเครื่องยนต์ที่อยู่ข้างใน ด้านหลังของตัวโลโก้ S จะเป็นเรดาร์นะครับทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้าทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัยหลาย ๆ ระบบของเจ้าคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับวัตถุรถยนต์คนเดินถนนใช้กล้องตรงนี้ในการตรวจจับนั่นเอง และสีนี้เนี่ยก็เป็นสีที่มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับเป็นสีฟ้านะถ้าเกิดคุณเห็นสีนี้วิ่งบนท้องถนนนะนั่นคือตัวท็อปแน่นอน แล้วก็ตัวล้อของเขาจะมาในล้อขนาด 16 นิ้ว รัดด้วยยาง 195 60 R16 ทั้ง 3 รุ่นย่อยนี้คุณจะได้ล้อขนาดเดียวกันลายเดียวกัน แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะได้มาเป็นคนละสีนะรุ่นเริ่มต้นจะไม่ได้สีดำนะครับแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปกับตัวท็อปอย่างคันนี้จะได้เป็นล้อสีดำแบบนี้เลย หูกระจกนะครับจะเป็นสีดำด้านล่างมีกล้อง แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวมี blind spot ให้ด้วยนะครับหลังคาของเขาเนี่ยก็จะมี rack ราวหลังคานะครับแล้วก็ด้านท้ายของเขาจะมาในดีไซน์แบบเส้นไฟลากยาวนะสีแดงเปิดตอนคืนสวยเลยนะครับเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้ครบนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับ ชายล่างตรงนี้ ชุด diffuser ของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นสีเทาอ่อนๆตัดกับตัวสีเทาเข้ม แล้วก็ตัวซุ้มล้อของเขาก็จะมาในสีดำก็ถือว่าเป็นการตัดสีที่ดูลงตัวนะครับ ภายในของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีฟังก์ชันมาให้แบบครอบคลุมการใช้งานนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนัง มีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control นะครับเนี่ยเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่นะแล้วก็รักษาตัวรถให้มันอยู่ในเลนนะขับตามเลนเหมือนที่เราได้ทดสอบกันไป แล้วก็ด้านหลังเขาเนี่ยจะมีแป้น Paddle Shift สำหรับการเล่นเกียร์นะครับแล้วก็มีปุ่มรับสายวางสายสั่งการได้ด้วยเสียงนะตัวจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็แสดงข้อมูลการขับขี่นะครับอันนี้คือแสดงข้อมูลเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ในส่วนของจอ Head Up Display ครับเขาสามารถพับได้ด้วยนะ วิธีการใช้งานนะ สมมุติว่ามันกางอยู่อยากให้มันพับใช่ไหมกดตรงนี้ครับ HUD นะครับ Head Up Display นี่กดค้างเอาไว้มันก็จะพับนะครับ อยากให้มันกางกดค้างอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะกางนะครับ หรือถ้าเราอยากจะปรับระดับนะครับ เราก็สามารถกดแบบนี้ได้ นี่จะขึ้นจะลงนะครับ มันก็จะเอียง ในส่วนของจอกลางนะครับ ในรุ่น GLX แล้วก็ GLX Plus เนี่ยคุณจะได้จอขนาด 9 นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่น GL หรือว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ย คุณก็จะได้จอขนาด 7 นิ้ว แอร์เป็นแบบออโต้นะ ปรับแรงลม ปรับอุณหภูมินะครับ ถัดลงมาข้างล่างตรงนี้จะเป็น Wireless Charge นะครับ เอาโทรศัพท์ไปวางก็ชาร์จได้ แล้วก็มีช่องต่อ USB ให้ด้วย ช่องจุดบุหรี่มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำ2ช่อง เกียร์ก็เป็นแบบลูดขึ้นลงแบบนี้เลย เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแบบดึง แล้วก็ที่วางแขนนะครับ เปิดมาแล้วมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวเบาะของเขาจะมาในโทนสีน้ำตาลเข้มๆตัดกับสีดำ อันนี้ไม่ใช่เบาะแบบปรับไฟฟ้านะ แต่ก็สวยนะครับ ดีไซน์ตัวเบาะแล้วก็นั่งเนี่ยผมว่ามันนุ่มกำลังดีเลย มีปีกเบาะตรงนี้สำหรับการโอบกระชับนะครับ รวมถึงปีกด้านล่างตรงนี้ด้วย แผงข้างประตูตรงนี้หุ้มหนังเดินด้ายเย็บจริงๆ กระจกที่มองไปด้านหลังอันนี้เป็นแบบตัดแสง manual นะ ที่บังแดดนะครับฝั่งซ้ายมีกระจกครับ แต่ฝั่งขวาไม่มีกระจกให้นะ มีให้แค่ฝั่งซ้ายเท่านั้น สรุปโดยรวมแล้วนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆนะทั้งด้านหน้าด้านหลังผมว่ามาในดีไซน์ของความสปอร์ตเลย ในเรื่องของการขับขี่นะครับรู้สึกว่ามันได้feeling ที่ดี จากการทดสอบในทริปนี้ของเราเนี่ยกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 15.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับซึ่งการขับขี่ของเราในวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเราก็ไม่ได้ขับกันแบบช้าๆนะก็ขับซิ่งพอสมควรยืนพื้นประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ได้อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวครับ อีกครั้งหนึ่งในรุ่นเริ่มต้นนะครับ GL ราคา 689,000 บาท สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นในรุ่น GLX นะครับ ราคา 749,000 นะครับ และในรุ่นท็อปสุด GLX Plus 799,000 บาทครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คุณสามารถรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ Autospinn ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ